มงจ้า channel สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสาระบันเทิง และอาจมีเนื้อหาที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ล่าเรื่องเล่า อี พี ที่ห้า มองโกลบุกล้านนา เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าชาวมองโกลนั้นได้ชื่อว่าเป็นนักรบบนหลังม้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จักรวรรดิมองโกลก็ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรวรรดิที่แผ่อำนาจปกครองดินแดนไปกว่าค่อนโลก ผู้นำคนสำคัญของมองโกลอย่างเจงกิสข่านซึ่งเป็นนักการทหารที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในการพิชิตอาณาจักรน้อยใหญ่แผ่ขยายอำนาจตั้งแต่แม่น้ำโมโหในจีนไปจนจรดแม่น้ำดานูบในยุโรป หากเทียบกับแผนที่โลกในยุคปัจจุบันนี้แล้วก็จะพบว่ากองทัพของมองโกลนั้นเคยได้เหยียบย่ำไปกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว แต่ถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องการพ่ายแพ้สงครามของมองโกลแล้วแล้วก็เราก็มักจะนึกถึงความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นต่อญี่ปุ่นในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด การรุกรานอันนัมในปีคศหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด และการรุกรานชวาในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง แต่ยังมีอีกดินแดนหนึ่งที่กองทัพของมองโกลได้กรีธาทัพเข้ารุกราน นั่นก็คือดินแดนล้านนาทางภาคเหนือของประเทศไทยเรานั่นเอง คาดว่าพวกมองโกลรู้จักประเทศปาไปสีฟู่หรือล้านนาเป็นครั้งแรกก็ตอนที่กรีธาทัพจากคุนหมิงรุกเข้าสู่อันนัม ในเวลานั้นจึงได้ทราบว่ามีประเทศทางใต้อีกแห่งหนึ่งชื่อว่าปาไปสีฟู่จึงตัดสินใจที่จะเข้าทำการรุกราน ในปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง กุบไลข่านจึงได้สั่งให้ยกกองทัพไปปราบดินแดนล้านนาฐานพยศไม่ยอมสวามิภักดิ์ด้วย แต่ก็นับว่าเป็นโชคของทางล้านนาที่กองทัพของมองโกเข้าตีผิดเมือง เพราะคิดว่าเซอร์ลี่หรือเชียงรุ้งนั้นคือเมืองเชียงราย ทำให้พญาเม็งรายทรงมีเวลาเตรียมตัวรับมือทัน ก็คือการย้ายไปตั้งรับอยู่ที่เมืองเชียงใหม่หรือจิงใหม่ และทรงใช้วิธี counter attack โต้กลับโดยการผนึกกำลังกับเชียงรุ้งน้อย ซึ่งจนถึงในทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเชียงรุ้งน้อยนั้นคือแคว้นใดกันแน่ แต่คาดกันว่าน่าจะเป็นรัฐไทยตามรายทางระหว่างยูนนานลงมายังล้านนา การผนึกกำลังพันธมิตรรัฐไทยเพื่อต่อต้านกองทัพมองโกลครั้งแรกนี้นำโดยพญาเม็งราย และยังมีพญางำเมืองแห่งแคว้นพะเยา พ่อขุนรามคำแหงแห่งสุโขทัยร่วมด้วยช่วยกัน จนในที่สุดก็สามารถยันกองทัพของชาวมองโกลได้อยู่หมัด หลังจากสิ้นรัชกาลกุบไลข่านพระเจ้าหยวนเฉินจงทรงรับความพ่ายแพ้ต่อพวกคนเถื่อนแดนใต้ไม่ไหวจึงได้คิดที่จะเข้าตีล้านนาอีกระลอกท่ามกลางเสียงคัดค้านทัดทานของเหล่าเสนาอามาตย์ทั้งหลายโดยเหตุผลที่ว่า ล้านนานั้นอยู่ไกลและเต็มไปด้วยทิวเขาสลับซับซ้อนมากมายแต่ด้วยลูกยุของหลิวเซิน พระเจ้าหยวนเฉินจงจึงทรงรับสั่งให้จัดทัพไปบุกล้านนาอีกรอบในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง โดยจัดกำลังไพร่พลมาถึง สองหมื่น นาย แต่ทว่าการศึกในครั้งนี้ถูกการต่อต้านตามรายทางอย่างหนักจึงทำให้กองทัพยกมาไม่ถึงล้านนา และยังได้สร้างความสูญเสียต่อกำลังพลเป็นอันมาก พระเจ้าหยวนเฉินจงจึงทรงรับสั่งให้ประหารหลิวเซินเสีย ในว่าเพื่อกลบเกลื่อนความอัปยศในการพ่ายศึกในครั้งนี้ แต่ถึงกระนั้นพระเจ้าหยวนเฉินจงก็ยังคงไม่สิ้นความพยายามสั่งให้รุกรานล้านนาอีกในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยสอง และปีคศ หนึ่งพันสามร้อยสาม ทว่าก็ต้องพบกับความล้มเหลวปราชัยอีกเช่นเคย สาเหตุหลักๆเลยก็เป็นเพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจ ภูมิประเทศที่สลับซับซ้อนไปด้วยขุนเขา และโรคภัยไข้ป่านานาชนิด รวมไปถึงการถูกดักซุ่มโจมตีของชนเผ่าต่างๆอีกด้วย ในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยเก้า รัชสมัยของพระเจ้าหยวนอู่จง อาณาจักรล้านนาก็กลายมาเป็นฝ่ายหาเรื่องบ้าง โดยได้ร่วมมือกับเมืองลื้อหรือเชียงรุ้งน้อย เข้าทำการรุกรานดินแดนยูนานของมองโก ยูนานก็ได้ส่งคนไปปราบแต่ก็ได้ผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น การที่พวกมองโกแห่งราชวงศ์หยวนแพ้แล้วแพ้อีก ทำให้ฮ่องเต้ทุกรัชกาลเคืองพระทัยเป็นอันมาก จึงคิดที่จะส่งทหารมาปราบล้านนาไม่หยุดหย่อน แต่มาระยะหลังนี้ พวกขุนนางต่างพากันร้องเรียนคัดค้าน เพราะส่งไปทีไรก็แพ้เขากลับมาทุกที แล้วฮ่องเต้เองก็ทรงรับสั่งประหารเจ้ามณฑลคนแล้วคนเล่าแก้เก้ออีกต่างหาก จึงได้กราบทูลให้ทรงเลิกใช้การทหารมาเป็นการทูตแทน แต่ในตอนแรกนั้นพระเจ้าอู่จงไม่ทรงเชื่อก็ส่งคนไปปราบล้านนาอีกครั้ง ผลก็คือเหลวไม่เป็นท่ากลับมาอีกรอบ ครั้นมาถึงรัชกาลของพระเจ้าเหรินจงราชสำนักเกิดเสียงแตกว่าควรจะปราบล้านนาต่อไปหรือไม่ ปรากฏว่าฝ่ายที่เน้นการทูตที่นำโดยเจ้าซือเหยียนเป็นฝ่ายชนะ กอบกับนโยบายทางล้านนาก็เปลี่ยนไปด้วย เนื่องจากในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด พญาเมงรายมหาราชซึ่งทรงตีกับมองโกมาตลอดช่วงปลายของพระชนชีพเกิดทรงสวรรคตพอดี เจ้าขุนครามหรือพญาชัยสงครามก็ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดา นับแต่นั้นมาล้านนาก็หันมาดีกับราชวงศ์หยวน คบค้าสมาคมกันโดยการทูตแทน สภาพการศึกระหว่างมองโกลกับล้านนาจะคล้ายๆเวียดนามกับชวาคือรบกันจะเป็นจะตายจนมองโกลแพ้ยับเยินแต่ในที่สุดแล้วก็รามือกันไปโดยฝ่ายเจ้าถิ่นย่อมถวายบรรณาการให้ซะงั้น แต่ก็นับว่าได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายละครับฝ่ายหนึ่งสามารถรักษาหน้าไว้ได้ส่วนอีกฝ่ายก็รักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้ได้เช่นกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอผ่านพ้นไปแล้วนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมและสวัสดีครับผม